ได้ค่ะ
เออหลักสู้จังนี่
<laughs>
โอเคเธอทำให้ฉันมาส้มกับใบจริงเธอรู้ไหมอ่ะ พี่ตั้งใจเลยว่า พี่กาเพื่อลูก
อืมได้เลยขอบคุณนะคะ ถึงเวลา
กาเพื่อลูก
ใช่
จำไว้นะ
ขอบคุณมากเลยค่ะโอ้ยหนูก็ไม่รู้จะพูดยังไงขอบคุณมากอยากให้ผู้ใหญ่หลายคนรู้สึกแล้วก็คิดได้แบบพี่
เนี่ยฉัน พี่ช่วยน้ำท่วมอยู่หาดใหญ่เป็นเดือนแล้ว
อ๋อขอบคุณค่ะ
พี่ก็รู้ว่าเธอลงมาตลอด
ค่ะค่ะ
พี่ก็ช่วยหมด
ได้ขอบคุณค่ะ ดีใจที่ได้เจอกันค่ะ
ดีใจมากๆสู้นะ
ค่ะ สู้อยู่แล้วหนูสู้อยู่แล้วค่ะ
ทำให้ลูกพี่มีสังคมที่ดีสักทีรุ่นพี่อย่าไม่หวังแล้ว
อืม
นะ
ได้เลยค่ะ
ฝากด้วยนะพี่
ดีค่ะ
แต่นี่
อ่าพี่ลืมแม่ลืม
สี่หกด้วยนะ
โอเค
สี่หก
สองใบ
สี่หกสี่หก
ได้
ขอรูปหน่อย เอาแบบไม่มีเบอร์มั่ง
ได้
เอาแบบรักกัน
ขอบคุณค่ะ
พี่ ก็คือนั่งฟังคลิปเก่าๆเธอค่ะ ร้อย
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่แหม่มค่ะดีค่ะอุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณมากเลย ได้ ใช่ใช่เขาไปแต่ง ค่ะ
ของเลยน้องเหรอ
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่พี่ขอบคุณค่ะโอ้ยพี่แหม่มขอบคุณค่ะ
ร้อยร้อยร้อย
ไล่ไล่จริงแล้วขอบคุณค่ะ <laughs> ไม่ได้ซื้อเลยแต่ละวันน่ะ พี่น้องให้จังเพ่ เบอร์ห้า ค่ะ เอาฟังไว้ก่อนแน่ๆก็พบแล้วข้าวทางล่างลาน สวัสดีค่ะพี่ไปเลือกตั้งกัน อ๋อ จบเบาๆนะ ค่ะค่ะ อ๋อค่ะขอบคุณมากเลยพี่ จับมือที่ได้พบกันแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ
เราเรื่องเรียนมาได้ตอนอะไรที่ผม
อ๋อ
เขามาผมมาหลดที่เลยเนี่ยเราอ่ะได้เรามาแยกกันอยู่นะ
เออ โอเค ช่วยช่วยกันช่วยช่วยกัน มันความต้องการมันเยอะตอนนั้นนะมันขยายวงมา ค่ะ
มาช่วยน้ำท่วมอยู่เงินนึงกับที่หาดใหญ่
โอ้นี่นะ
นี่ครับมาช่วยน้ำ
อยู่วัดใหญ่
อ่าไม่ได้คนช่วยมาลองน้ำอยู่
ว่ากันนะคะ
ถึงไว้ถึงเลยใจดีกัน
อ่า โอ้ใช่ภาษีซ่อมมาเลยนะเอาขนาด
รวมมาตั้งในที่
เออขอบคุณค่ะขอบคุณโอเค ไอ้ย่า เอา ทำอะไรก้ม นี่เดี๋ยวมาเสิร์ฟข้าวนี่ครับเพราะรถไฟ เบอร์สี่สิบหก ต้องใบนะ
ประชาชน
เอ๊ ไอเรื่องรักกับเรื่องนึงเรื่องใจเพียงขาโค้งก็ต้องจ่ายจ่าย วันดีค่ะเป็นเป็นเลยดุกดิกได้ ป้ากันนา ใส่ก็เลี้ยงลูกหมดไหมลูก ทุกคนน่าจะกินชาเย็นตลอดเวลาเวลาพบกันน่าจะแบบยืนชาเย็นได้ วันหนึ่งอาจจะแบบแค่แก้วเดียวแต่ว่าตัดต่อตัดออกไล่ช็อตซื่อ มันค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ลิซ่าค่ะสวัสดีค่ะ เอาไม่ฟื้อไม่ฟื้อ ขอบคุณนะคะฝากเบอร์อากันพี่มุก ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาแต่ไหนอ่ะ
หนูมาจากฉีดแค่
นี่นี่เข้าอีกเร็วเข้าอีกเร็วมันจะปิดอยู่ครึ่งนึง
ไม่ค่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะไอ้ไรอ่ะ
หนูอม
อุ้ยพูดแล้วหอมได้พี่ไม่มีอะไรอีให้พี่ดูดแล้วชาเย็น
ค่ะ
ขอบคุณนะคะถ้าดูกับตังนิดไม่ฝืนเห็นแต่เทียมตาก็ได้
เอา เดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนดู
เออเอา ขอบคุณมากเลย ใส่ถุงก่อน ส่งขาไปแต่ฝนตกค่ะ
โอ้น่ารัก แต่ว่า
ขอบคุณค่ะถ่ายรูปกันได้
ขอถ่ายรูปได้ไหม ดีใจจังแต่ว่า อยู่แต่ว่าอยู่เขตนคร
อ๋อ
เป็นคนขอนแก่น
อ๋ออ๋อเป็นคนขอนแก่นเหรอคะโอ้ยยินดียินดีค่ะ
เป็นสะใภ้ใต้ใช่แล้วแต่ว่าย้ายมาอยู่นครมาอยู่เขต
อ๋อ
แต่ว่าแบบ อยากให้ไป นครนะ
ได้ได้เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
บอกแฟนว่าเดี๋ยวขอแวะได้ไหมเพราะว่าเห็นในเห็นในนี้แบบ
ได้ได้ได้ อ่ะน้องแพม ขอบคุณมากเลยค่ะ ฝากขอบคุณแฟนพี่ด้วย <laughs> อ๋อ
เขาอยากให้ไปไปไปถ่ายรูปกัน
อ่าอ่าได้ได้ไม่เป็นไรฝากบอกเขาว่าขอบคุณมาก
เลือกเลือกแน่นอนดีใจ
ใช่ใช่แล้วก็เลือกเดี๋ยวเข้าไปทำให้ ขอบคุณค่ะ
ดีใจดีใจขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ดีใจขอบคุณค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะพี่